สวัสดีค่ะเพื่อนๆเด็กเก่งและดีทั่วโลกทุกๆคน พบกับป่านในช่วง Happy เวทีธรรมค่ะ วันนี้ป่านก็มีเรื่องราวธรรมะดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ป่านจะขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับการช่วยเหลือเกื้อกูลกันของสามสหายระหว่าง กวางนก และเต่ามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ เรื่องราวจะน่าสนุกแค่ไหนไปติดตามฟังกันเลยค่ะ ในอดีตกาลที่ป่าละเมาะร่มรื่นแห่งหนึ่ง เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์สามตัวคือ กวางหนุ่มสีทอง นกลายสีสันสดใส และเต่าตัวโตแข็งแรง สัตว์ทั้งสามเป็นเพื่อนรักกัน และคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เสมอ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่กวางกำลังออกไปหากิน บังเอิญโชคร้าย ติดบ่วงของนายพรานเข้า จึงร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนทั้งสอง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันที เพื่อนทั้งสองได้ยินก็ตกใจ เจ้าเต่าตะโกนขึ้นว่า เอ๊ะ นี่เสียงเจ้ากวางนี่ นกรีบกระพือปีกดังพรึบพรับ พลางร้องตะโกนว่า เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวฉันจะไปดูเดี๋ยวนี้แหละ นกรีบบินฉิวไปหาเจ้ากวางทันที ไม่นานนัก ก็รีบบินมารายงานเจ้าเต่า เกิดเรื่องใหญ่แล้วรู้ไหม เจ้ากวางติดกับดักของนายพรานอยู่ฟากโน้นแน่ เรารีบไปช่วยเร็วๆเข้า ก่อนที่นายพรานจะมาเสียก่อน นกได้วางแผนช่วยเหลือกวาง โดยให้เต่ากัดบ่วงของนายพรานให้ขาด ส่วนตนจะไปดักไล่จิกนายพรานเพื่อถ่วงเวลาเอาไว้ ไม่ให้นายพรานจับเจ้ากวางไป เมื่อเจ้าเต่าไปถึง เห็นเจ้ากวางนอนดิ้นไปมาน่าสงสาร เจ้ากวางร้องว่า เจ้าเต่าช่วยฉันด้วย เต่าเห็นเพื่อนติดบ่วง ก็รีบเข้าไปช่วยเหลือทันที เจ้าเต่าบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะใช้ฟันที่คมกริบของฉันนี่แหละ กัดบ่วงให้ขาดกระจุยไปเลย คอยดูนะ เจ้าเต่ากัดบ่วงอยู่เป็นเวลานาน ก็ยังไม่ยอมหยุดพัก ส่วนนกก็รีบบินไปดักนายพราน เมื่อนกเห็นนายพรานกำลังเดินเข้าป่า ก็รีบบินปรี่เข้าไปจิกนายพรานทันที จนนายพรานต้องวิ่งหนีกระเจิงเข้าบ้านไป แต่เมื่อนายพรานออกจากประตูหลังบ้าน นกก็ยังไล่ตามจิกนายพรานอีก จนนายพรานไม่กล้าออกจากบ้าน จนเมื่อเวลาใกล้ค่ำ นกกลับมาหาเพื่อนทั้งสอง นกเห็นเต่ากำลังกัดบ่วงช่วยเจ้ากวางเป็นการใหญ่ แต่ก็สามารถช่วยเจ้ากวางได้สำเร็จ เจ้ากวางขอบคุณเพื่อนทั้งสอง ฉันต้องขอบใจพวกเธอมากจริงๆนะ ถ้าไม่ได้พวกเธอ ฉันต้องแย่แน่ๆเลย นกบอกเต่าและกวางว่าเรารีบหนีไปก่อนเถอะ ก่อนที่นายพรานจะมาเสียก่อน ทันใดนั้น นกที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ ได้มองเห็นนายพรานกำลังเดินเข้าป่ามา จึงบอกให้เจ้ากวางหนีไป เจ้ากวางหนีไปเร็ว นายพรานกำลังเดินมาทางนี้แล้ว เจ้ากวางตกใจมาก จึงรีบกระโจนหนีไปอย่างรวดเร็ว เมื่อนายพรานรู้ว่ากวางหลุดออกจากบ่วงไปได้ก็โกรธมาก แต่ว่าเห็นเต่ากำลังเดินต้วมเตี้ยมอยู่ จึงจับเต่าใส่ถุงแล้วก็แขวนไว้บนต้นไม้ และวิ่งตามกวางต่อไป นกเห็นจึงรีบบินไปบอกเจ้ากวางว่า แย่แล้วเจ้าเต่าถูกจับ เรารีบไปช่วยเจ้าเต่ากันเถอะ กวางจึงวางแผนวิ่งวกไปวนมา แล้วย้อนกลับมาช่วยเจ้าเต่า เจ้ากวางใช้เขาอันแหลมขวิดถุงจนขาด และเมื่อเต่าเป็นอิสระแล้วก็กลับลงสระน้ำ นกก็กลับสู่รัง และกวางก็กระโจนหนีไป ต่อมากวางเต่าและนกก็กลับมาอยู่ในป่าที่แสนร่มรื่นเช่นเดิม และยังสัญญากันอีกว่าจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน และคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดไป เพื่อนๆคะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจากเรื่องที่ป่านนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ สัตว์ทั้งสามก็คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในยามที่เดือดร้อน จนสุดท้ายสัตว์ทั้งสามก็ปลอดภัย เพื่อนๆ คะ ความสามัคคีสามารถทำให้เราหลุดพ้นจากพยันตรายได้นะคะ หากเรามีเพื่อนที่ดีก็ควรจะรักษาไว้นะคะ และเราจะเป็นเพื่อนที่ดีได้ด้วยการเป็นยอดกัลยาณมิตร ชักชวนเพื่อนไปทำทานรักษาศีลเป็นต้นค่ะ สำหรับวันนี้ป่านต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ